สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้คุณตาวิถีไทย ได้สมาชิกใหม่ โอ้ แม่นหยังน้อคุณตาวิถีไทย สมาชิกใหม่ อย่าบอกว่านี่คือต้นไม้ด่าง ถูกต้องครับ ต้นไม้ด่าง สวยงาม นี่เป็นต้นไผ่ท่านผู้ชมไหม ต้นไผ่ด่างเคยเห็นอยู่บ่ มีคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย แม้กระทั่งต้นไผ่บอนแคระตัวนี้ ก็เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรก แล้วยังเป็นต้นไผ่เงินไผ่ทองด่างอีกแบบนี้ โอ้ เพิ่งเคยเห็นเพิ่นว่าเพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยรู้จัก มีต้นไม้แบบนี้อยู่ในโลกเราด้วยหรือเพิ่นว่ามีท่านผู้ชม <laughs> คุณตาวิถีไทยกับเพิ่งเห็นคือกันกับท่านผู้ชมนี่ละนะ <laughs> ได้มาใหม่ๆ เป็นต้นไผ่เงินไผ่ทองด่าง สวยสดงดงาม เป็นมงคลพร้อมเห็นว่า คนจีนนี่ เขาสิมักปลูกต้นไผ่ เห็นบอก ในพวกภาพจิตรกรจิตรกรรม หรือภาพศิลปะอะไรต่างๆนี่สิต้องมีพวก ต้นไผ่อยู่ เพราะว่าอย่าง เพราะว่าต้นไผ่นี่ มันหมายถึงความเฉลียวฉลาดใบไผ่เห็นบ่นี่แหลม เป็นคนที่มีความ สง่าราศีว่าง่ายๆไปต้นไผ่นี่ ปลูกต้นไผ่ไว้ไผ่เงินไผ่ทองเห็นบ่ เวลามีรูปภาพของคนจีนคนอะไรศิลปะ หรือว่าจิตรกรนี่ที่เป็นชาวจีนหรือว่าชาวอย่างนี้สิมีต้นไผ่อยู่เนาะ ต้นไผ่ คู่กับความมั่งคั่งความมั่นคง ที่โทษฉลาดหลักแหลมเห็นบ่นี่เป็นคนที่มีปัญญาภูมิปัญญาเฉลียวฉลาด โอ้ ได้การ ไม้ไผ่ต้นไผ่เงินไผ่ทองไผ่ด่างนี่นะเป็นไม้ฟอกอากาศไหมคุณตาวิถีไทย เป็นไม้ฟอกอากาศด้วยเนาะป่าโถ คืองามแท้ มรกตด่าง ต้นอันนั้นด่าง ต้นเดหลีด่าง ต้นหนวดปลาหมึกด่าง โอ้มีหลายๆด่าง กล้วยด่าง แล้วยังมีต้นไผ่ด่างอีกบ่นี่คุณตาวิถีไทยแมนนะ นี่เห็นบ่ใบของเรานี่ต้นไผ่ด่างนี่โอ้ อยากได้อยากได้เด้เพิ่นว่า ไปหาซื้ออยู่ไสคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า มีขายตามตลาดทั่วไปไหม บ่มีบ่ท่านผู้ชม บ่ค่อยมีนะนานๆนี่มื้อนี้คุณตาวิถีไทยเข้าไปตลาดนัดเห็นอยู่3ต้น เอาแม่3ต้นร้อยเพิ่นว่า3ต้นละ35 โอ้เอาต้นเดียวต้นเดียว คุณตาว่าต้นไผ่ด่างเด้ออันนี้ เอาซื้อไปปลูกไว้ เป็นต้นไม้มงคลว่าซั่นโอ้ได้การได้การพอดีละคุณตาสิไปรีวิวให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้เบิ่งว่า ในบรรดาต้นไม้ด่าง ก็ยังมีต้นไผ่ด่าง ต้นไผ่แคระนี่ต้นนี้ต้นนี้ที่มีเอกลักษณ์ของตัวเองนี่สวยๆงามๆเบิ่งว่านี่ท่านผู้ชมเห็นบ่นี่ ต้นลาวนี่มันจะคือต้นหญ้าเนาะต้นหญ้าเนาะแต่มันบ่แม่นต้นหญ้าเด้เขาว่ามันเป็นต้นไผ่ ต้นไผ่เงินไผ่ทอง หรือไผ่ด่าง ต้นไผ่แคระว่าง่ายๆไปพันแคระ <laughs> แปลกๆคุณตาวิถีไทยก็เห็นแปลกๆและก็ขึ้นชื่อว่าด่างนี่ เอามารีวิวเบิ่งกันนะว่ะก็บ่ได้แพงปานใดราคาซื้อหากันได้35 บาทโอ้เอามารีวิวเนาะ คุณตาวิถีไทยขยายพันธุ์เนี่ยเด้อเพิ่นว่าขยายออกมาแน่เดี๋ยวสิไปหาซื้อเพิ่นว่า ได้การได้การท่านผู้ชมเอ้ยหาซื้อมาปลูกไว้จากกระถางน้อยๆนึงเนาะ เพื่อความสวยงาม โดยเฉพาะเขาเป็นต้นไม้ด่าง หากระถางงามๆมาใส่เขานี่กระถางงามๆนะป้าได้การได้การ คุณตาวิถีไทยคักแล้วต้นนี่เพิ่นว่า ผู้จัดการโรงแรมบอกว่าโอ้ ต้นนี้นี่ งามงามงาม ถ้าผมได้ผมจะเอาไปปลูกไว้ที่บริเวณป้ายทางเข้าโรงแรมนะอยู่ในป้ายโรงแรม เพราะว่าอย่าง เวลาที่แขกไปมา เห็น บอกว่า โอ้ อันนี้ต้นอะไรหรือถามนะบางคนถาม นี่คือต้นไผ่ด่างนี่ต้นไผ่ด่าง ไผ่เงินไผ่ทองสั้น มันเป็นด่าง และก็เป็นต้นไม้มงคลพร้อมนี่เวลาที่เอาไปปลูกไว้อยู่ใส่ก็สิเป็นมงคลอยู่หั่นว่าสั้นเอา แล้วกับผมก็เอาไปปลูกไว้ในสวนต้นไม้มงคลของโรงแรม เวลาที่แขกลงมากินข้าว ข้าวเที่ยง ข้าวเช้าข้าวเย็นนี่ก็สิเห็น และก็สิถามว่านี่ผู้จัดการ ต้นไม้สีขาวๆใบแหลมๆเล็กๆใบเรียวๆเล็กๆนั่นน่ะมันเหมือนใบไผ่นี่คือต้นอะไรหรือแต่มันไม่ใช่ต้นไผ่นะผมว่าใช่ครับ นี่คือต้นไผ่แต่ว่าเป็นต้นไผ่แคระ ต้นไผ่บอนไซ ต้นไผ่เงินไผ่ทอง แล้วก็ คนกำลังตามหาอยู่ว่าซั่นอยากได้เป็นเจ้าของครอบครองนี่ต้นไผ่ด่างนี่ เป็นไม้ฟอกอากาศไม้โชว์ไม้ประดับไม้สวยงามไม้มงคล และกับไม้เศรษฐกิจ ผีเสื้อท่านผู้ชม เขาบินเข้ามาบริยานคุณตาวิถีไทยจักเป็ดนะบินเข้ามา <laughs> เสียงนก สกุณากะร้องระเบงเซ็งแซ่อยู่ข้างๆนะ ห้องจิ๊บจิ๊บจับจับ คุณตาวิถีไทยมาแล้ว มาร้องเพลงบรรเลงให้คุณตาวิถีไทย ประกอบที่คุณตา มารีวิวกันเถอะว่าซั่นโอ้ได้การได้การได้การ ซอยเหลือกันซอยกันทำมาหากินเนาะนกสกุณาว่าซั่น <laughs> บาทนี้ ผู้จัดการโรงแรมเพิ่นบอกว่า อันนี้บ่ได้ขายเด้อต้นไผ่เงินไผ่ทองนี่หรือไผ่ด่างนี่ แต่ทางโรงแรมจะเอาไว้เป็นกระเช้าจะเอาไว้ทำเป็นกระเช้าของชำร่วยมอบให้กับลูกค้าที่มาพักที่โรงแรม ที่มาจัดกิจกรรมนะอบรมสัมมนาอบรมเชิงปฏิบัติการ หรืออบรมเชิงวิชาการนะ มาจัดแบบนี้ นี่ สิให้คนละหนึ่งกระถางว่าซั่นสิให้คนละหนึ่งกระถาง เพื่อว่าสิได้เอาไปปลูกเอาไว้ไปประดับอยู่ในบ้านในเรือนอยู่ในโต๊ะสำนักงานก็ได้เพิ่นว่าดีคือกัน บัดนี้พอเอาไปปะไว้ในโต๊ะทำงานในห้องรับแขก เพื่อนเพื่อนเพิ่นมาเยี่ยม ต้นไผ่ เงินไผ่ทองนี้ท่านได้แต่ใดมาว่าซั่น ต้นไผ่แคระนี่ต้นไผ่บอนไซนี่ โอ้ก็ไปจัดไปพักที่โรงแรมนี่สิจึงได้โรงแรมไหนนาวันบอกนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่ป้ายโรงแรมเห็นอยู่นี่ไงว่าซั่นโอ้ อยากได้อยากได้นะ ปฏิโทคักขนาดรีบไปเดี๋ยวสิเดี๋ยวทางโรงแรมของผู้จัดการเพิ่นสิเบิดโปรโมชั่นก่อนเนาะ <laughs> บาทนี้ นายห้างทองในห้างทองบอกว่าคุณตาวิถีไทย ไผ่เงินไผ่ทองนี่มันต้องอยู่กับกระถางมังกร กระถางมังกรอยู่ในหน้าห้างทองผมนี่ เวลาที่แขกไผ่ไปมา เวลาที่คนเขามา ซื้อทอง เขาก็สิเห็น และก็มา ซื้อทองมันบอกว่าโอ้ได้การได้การ ห้างทองของในห้างนี่ มีต้นไม้มงคลอยู่ด้านหน้าเด้อสังเกตง่ายๆสังเกตง่ายๆมี นั่นอยู่ข้างอยู่ด้านหน้า แล้วกะ เพิ่นกะบ่ได้ขายนะเพิ่นสิเอามาเป็นกระเช้าของชำร่วยมอบให้กับคุณลูกค้าทุกคน ที่มา ซื้อทองมาแลกเปลี่ยนทองแล้วก็มาขายทองนะ โอ้ ได้การได้การ <laughs> ยาย มื้อนี้มาหยัง มาขายทองหรือมาซื้อทอง บอกว่า ยายบอกว่ามาแลกเปลี่ยนทองมื้อนี้ เพื่ออยากได้ต้นไผ่แคระอันนี้นะ ไผ่ด่างอันนี้ ปะทิโท คุณยาย ได้การ ได้การ ได้คิวที่เท่าใดแล้วยายหา คิวที่เท่าใด เพิ่นมาถามในห้างทอง ปลอมตัวเป็นคนธรรมดาออกมาด้านนอกนะ ยายได้คิวที่เท่าใด คิวที่ 50 ว่าซั่น ตอนนี้เขาฮ้องคิวเท่าใด คิวที่ 30 โอ้ ใกล้สิฮอดแล้วเนาะยายเนาะ อ้าว จ้า จ้า ใกล้จะถึงแล้วจ้า ทนได้เพิ่นว่า เพราะว่าอยากได้ต้นไผ่เงินไผ่ทองอันนี้เนาะ ไปปลูกแล้วว่ะ ปะทิโท ยายเราคักขนาด <laughs> คุณครูในระดับประถมเนาะ ในห้องเรียนห้องหนึ่ง นักเรียนหยิบกระดาษดินสอแล้วก็พู่กันสีขึ้นมา วันนี้ชั่วโมงศิลปะนะ ครูก็จะให้พวกเธอวาดและก็ระบายสีต้นไผ่เงินไผ่ทองอันนี้นะ เพื่อที่จะให้พวกเธอได้รู้จักและก็ระบายสีให้สวยงาม สั่น โอ้ นักเรียนตะลึงพรึงเพริด โอ้ เฮ็ดได้ใดเนาะ เพราะว่าไอ้บ่เคยเห็น เพิ่นว่าบ่เคยเห็น เพิ่งสิเห็นนี่แหละคุณครู ว่าซั่น มันสวยงามมาก สวยงามมากครับ วิถีไทยถามคุณครูว่า คุณครูครับ ถ้าผมจะใช้ต้นไผ่เงินไผ่ทองไผ่แคระนี้นะ ไปเป็นต้นไม้เศรษฐกิจจะได้ไหมครับ คุณครู ถามคุณครู คุณครูบอกว่าดีมากวิถีไทยเอ้ย เพราะว่าคู่มื้อนี่ คนที่ขึ้นมาจากกรุงเทพฯ คนที่หลั่งไหลมาจากเมืองกรุง หนีภัยโควิดนะ โรงงานปิดลง พนักงานตกงานนะ หรือบางบริษัทมีการลดพนักงานนะ ลดพนักงาน เลิกจ้างพนักงานที่บางส่วนที่เกิน ที่บ่มีในตำแหน่งสำคัญ ว่าง่ายๆไป คือคนหนึ่งนี่ก็สามารถทำได้หลายอย่างนะ ก็เลยลดพนักงาน ตกงาน ต้องกลับมาอยู่บ้านเกิดเมืองนอนนะ บางคนมาเปิดร้านขายตำบักหุ่ง บางคนมาเปิดร้านขายของเบ็ดเตล็ด บางคนมาเปิดร้านขายอาหารตามสั่ง บางคนมาเปิดร้านขายต้นไม้ นี่ที่วิถีไทยเธอถามนี่ เปิดร้านขายต้นไม้ ดีมาก แต่ว่าให้เธอขายต้นไม้หลายๆอย่างเด้อ อย่าขายต้นเดียว ครูเว้ามัน เวลาลูกค้ามาซื้อนี่ มันสิบ่ซื้ออย่างเดียว ที่ซื้อนั้นมีบ่ฮกหลงมีไหมชายชนมีไหมนางไหมมีไหมพระนครมีไหม หรือว่าต้นเทียนฝรั่งมีไหมนี่แก้วสารพัดนึกมีหรือเปล่านี่แบบนี้ถามนะ ให้เธอตอบว่ามี รวบรวมมาหลายๆอย่างหลายๆสายพันธุ์หลายๆรูปแบบ เวลาลูกค้าถามหาก็จังสิได้เห็นจังสิได้รู้จัก ครับวิถีไทยเว้า บาดนี้ในระดับมหาลัยนะระดับมหาลัยนี่ อาจารย์ที่สอนชั่วโมงพฤกษศาสตร์ ในห้องเรียนของนักศึกษาภาคเสาร์อาทิตย์ และก็มีวิถีไทยเรียนอยู่ห้องนี้พร้อม เรียนแต่วันเสาร์อาทิตย์เพิ่นนี่ ห้องนี้ คือเป็นภาค สมทบหรือเป็นภาคกสบปว่าง่ายๆไป ภาคพิเศษ อาจารย์ส่งข้อความเข้าไปในแอปพลิเคชัน LINE ติ้ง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 นักศึกษา สัปดาห์หน้า อาจารย์จะให้พวกเธอรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับต้นไผ่เงินไผ่ทองหรือไผ่แคระไผ่ด่างอันนี้ ไผ่บอนไซนี้นะ ไปหาดูซิในชุมชนท้องถิ่นหมู่บ้านในชนบทคุณตาคุณยายเพิ่นมีข้อมูลเกี่ยวกับต้นอันนี้อยู่บ่เพิ่นปลูกไว้อยู่บ่ในเฮือนเพิ่นในเฮือนในซาน เขาเรียกว่าต้นหยังถ้ามีสัมภาษณ์เพิ่นมาเนาะเอาข้อมูลเพิ่นมาพร้อม เจ้าของคนที่ให้ข้อมูลหรือไปดูในเว็บไซต์ใน Facebook ในเพจใน Instagram ใน YouTube ใน TikTok หรือในตำรับตำราใน Google ที่มีคนบันทึกเขียนไว้นี่หรือใน YouTube นี่ ว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไร เนาะมีประโยชน์อย่างไร ปลูก ขายเพื่อการพาณิชย์อย่างไรนี่ไปหามา พอวันอาทิตย์มา วิถีไทยเธอออกมา present หน้าห้องเป็นคนแรกสันโอ้วิถีไทยออกมานะ ได้ข้อมูลมา คนถ่ายวิดีโอก็ถ่ายคนจดก็จด คนที่บันทึกภาพก็บันทึกภาพเปลี่ยนสลับหมุนเวียนกันมานะ จนเบิดคู่คน จนเบิดคู่คน แล้วบัดนี้ก็มารวบรวมหมวดใดที่มันคือกันก็มาจับมาจุ่มไว้นะมาอยู่ในหมวดเดียวกัน อย่างเช่นชื่อแบบนี้ชื่อมันมีกี่ชื่อล่ะคนนั้นเอามาชื่อนึงก็เขียนลงแต่อันนี้เอามาแต่ถ้ามันยังคือกันก็เอาออกนะวางไว้ก่อนก็ได้ จนสิ้นกระบวนความเป็นเล่ม ประโยชน์ใช้สอย บาดนี้อาจารย์เพิ่นบอกว่าโอ้ถ้าเราจะเอาไปไว้ในห้องสมุด เนื่องจากสถานการณ์โควิดอีกนะคนที่สิไปหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นไผ่เงินไผ่ทองอันนี้ ก็บอกว่าอาจจะเสี่ยงนะอาจจะเสี่ยงต่อการติดโควิด -19 เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าใครก่อนหน้านี้ไปหยิบ สมุดหนังสือก่อนนี่ของเฮานี่ไผ่เงินไผ่ทองนี่นะ อาจสิมีโควิดติดอยู่โดยที่เขายังบ่รู้ตัวนะยังบ่ออกอาการพอเมื่อออกอาการแบบนี้ แม่นอยู่ดอก ผ่านจุดคัดกรองเว้นระยะห่าง Social Distancing สวมหน้ากากอนามัยล้างมือด้วยเจลก็จริง แต่มันก็ยังสุ่มเสี่ยงอยู่ดีเนาะฟองละอา ละออยฟองของไอ้ละอองของฝอยเชื้อนี่ มันกระเด็นฟุ้งไปนะทางอากาศ 5-10 เมตร พุ่นนะระยะความไกลของเก่า พิลึกนะ บาดนี้ อาจารย์ก็บอกว่าเอาอย่างซีให้พวกเธอสร้างเว็บไซต์ขึ้นมานะ Facebook เพจ โปรแกรมต่างๆเว็บไซต์ YouTube Google หรือ นะส่งเข้าไปทาง TikTok อย่างนี้เป็นต้น Instagram ให้พวกเธอเป็นแอดมิน วิถีไทยกลุ่มของเธอเอา YouTube นะว่าสันกลุ่มละ5คน เป็นแอดมินเบิด5คนนี่ไผตอบก็ได้นะสร้างโปรแกรมขึ้นมา แล้วก็มีทาง คนที่ดูแลเว็บไซต์ก็เป็นแอดมินของเว็บไซต์นะ กลุ่มละ5คน10คน วิถีไทยเธอเอา YouTube ไปเด้อวันสัน อาจารย์มอบหมายครับถ้ามีคน นะ ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับต้นไผ่เงินไผ่ทองอันนี้พวกเธอก็ตอบไปนะ ข้อมูลไหนที่ยังไม่ชัดเจนยังไม่ครอบคลุม พวกเธอก็ไปหาก้อนนะไปหามาหรือถามอาจารย์ในห้องในสัปดาห์ต่อไป และก็เอาไปตอบเขาว่าข้อมูลอ้างอิงจากนี้เว้าแบบนี้ สำนักงานอันนี้เว้าแบบนี้การเกษตรเว้าแบบนี้ยูทูบเบอร์ท่านนี้เว้าอย่างนี้ด็อกเตอร์อันนี้เว้าอย่างนี้นะ ถ้ามีคนถามว่าขายไหมขายนะ ขายทางออนไลน์เป็นอย่างพร้อมพวกเธอจะได้มีเงินมีสตางค์ มาซื้อกับข้าวสัน ได้การได้การ บาทนี้ อาจารย์ที่เฮ็ดเกี่ยวกับวัตถุมงคลเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทย ต้นไผ่เงินไผ่ทองไผ่แคระนี่ไผ่ด่างนี่นะ บ่จำเป็นต้องเอาไปเฮ็ด วัตถุมงคลเพิ่นว่าเกี่ยวกับวัตถุมงคลไปผสมมวลสารนั่นมวลสารนี้บ่ แค่มาปลูกไว้ก็เป็นต้นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศไม้ประดับสวยงามนะ แค่นี้แหละบ่ต้องเอาไปเฮ็ดเข้าพิธี7 วัน 7 คืน บริกรรมคาถาตามที่ได้ร่ำเรียนมาจากครูบาอาจารย์ในการที่สิปลุกเสกว่านต่างๆนะให้เป็นของมี เป็นของเมตตามหานิยมว่าโอ้ได้การอาจารย์ นายห้างทองกับผู้จัดการ เป็นหมู่เดียวเนาะเป็นหมู่กัน วันนี้ตอนบ่ายๆไปหากินข้าวอยู่ร้านอาหารคุณยายเนาะมาสั่นไปก็ไปนะไปก็ไป สวัสดีครับคุณยาย วันนี้เรามาทานข้าวตอนบ่ายๆนะตอนบ่ายๆวันหยุดมาทานข้าวตอนบ่ายๆเอามาก็มา เอาตินตินเอาน้ำไปเสิร์ฟน้าทั้งสองนี่พาเพื่อนไปนั่งอยู่โต๊ะมาหินเก่านั่นแหละ เดี๋ยวยายทำกับข้าวไป ร้านอาหารคุณยาย เป็นอาหารตามสั่งนะเล็กๆเก้าอี้ โต๊ะนั่งก็มีประมาณจักโต๊ะสองโต๊ะนี่แหละบ่หลายเนาะส่วนใหญ่ก็สิซื้อกลับมากินเฮือนเพราะเป็นช่วงโควิด แต่กรณีพิเศษสองหนุ่มนี่เพิ่นเฮือนสำนักงานเพิ่นไปอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะ เอาขึ้นไปกินอยู่สำนักงานกับกินอยู่นี่ก็มีค่าเท่ากันมันใกล้ๆกันเองเนาะ กับข้าวเหมือนเดิมของนายห้างทองนี่ ก็คือกะเพรารวมไข่ดาว ส่วนกับข้าวเหมือนเดิมของ ผู้จัดการก็คือข้าวผัดไข่ดาวแซ่บๆนะกินข้าวน้ำซ้ำปาก กินอิ่มแล้วยายเราก็ยกเอาต้นไผ่เงินไผ่ทองอันนี้เข้ามา ไผ่ด่างไผ่แคระอันนี้ว่าง่ายๆไป หรือใครจะเรียกเป็นต้นชื่อไม้อื่นมีไหมทักเข้ามาเด้อคุณตาวิถีไทยอันนี้ไม่ใช่ไผ่เงินไผ่ทองไม่ใช่ไผ่ด่างไผ่แคะแต่เขามีชื่อของเขาอยู่เพิ่นว่าทักเข้ามาเด้อคุณตาวิถีไทยก็อยากฮู้คือกันนี่ก็ยังบ่ทันได้ search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตเลยว่าแท้จริงแล้วเขามีชื่อว่าอะไรเนาะอาจจะเป็นต้นไผ่ สักอย่างนึงแต่เป็นไผ่ด่างหรือไผ่แคะคือคุณตาอันนั้นเพิ่นว่าแหละคือเจ้าของเพิ่นว่าแหละ ได้มาจากทางอื่น นะบ่แม่นของจังหวัดสกลเฮาเพิ่นว่าเป็นของจังหวัดอื่นเพิ่งได้มา3ต้นเพิ่นว่า <laughs> เราก็ไปซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปคือกันเนาะแบบฮ้อนๆเงินฮ้อนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปบ่นอนบ่ง่ายๆไปบ่ให้มันเงินนอนซื้อมา30ขาย35ไปนี่ ขายกันง่ายๆจ้อๆนะ ได้การ พอกินข้าวน้ำซ้ำปลาเสร็จแล้วยายละก็ยกอันนี้เข้ามา พอไหมคนละ20ต้นยายละบอก ต้นไผ่เงินไผ่ทองไผ่แคะไผ่ด่างนี่นะโอ้ พอยายถ้ามันบ่พอเดี๋ยวผมจะมาซื้ออีกมีข้างหลังยังมีอีกนะเอาไปคนละ20ต้นก่อนว่าซั่นป้าทิโท ยายนี่ซอยชีวิตพวกผมเนาะลูกค้าโทรมาผมจะไปซื้อทองนี่มีต้นไผ่เงินไผ่ทองหรือเปล่าผมเห็นคุณตาวิถีไทยรีวิวเมื่อตอนบ่ายว่าซั่นมันสวยงามมากอยากได้ไปประดับอยู่ในโต๊ะทำงานเพิ่นว่าโอ้โห ได้การได้การเนาะท่านผู้ชม เอาละมื้อนี้กินข้าวน้ำซ้ำปลาเสร็จแล้ว ทั้งสองก็หอบเอาต้นอันนี้ เมื่อเฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วยเมื่อปลูกไว้ในกระถางมังกรเมื่อปลูกไว้ในสวนต้นไม้มงคลเมื่อปลูกไว้ในสำนักงานเป็นมงคลสวยงาม happy ending สุผู้สุคนเอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชม ที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมุ่งหุ่งเมื่อหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลก ปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 เนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับมื้อนี้ พระเอกของเรื่องก็คือไผ่เงินไผ่ทอง ไม้มงคล ครับท่านผู้ชม